เปิดงานอาทิตย์นี้สาวจันก็ได้ของเยอะแยะนะคะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะว่าสาวจันสิได้หยังเนาะได้อย่างไรเนี่ยนะ อะไรคะโอ้ จ้าเพื่อนๆ อาหารน้องเม่นสาวจันนะคะ อาหารเม่นแคระนะจ๊ะนกอบแห้งจ้า100 กว่าบาทจ้ะพี่น้อง มาอันที่สองค่ะ ได้อะไรบ้างคะ
สอง
โอ้ มีแต่ของน้องเม่นทั้งนั้นเลยจ้าเพื่อนๆจ้า อาหารน้องเม่นจ้า ก็จะเป็นเม็ดเป็นหัวอาหารนี่แหละจ้าเพื่อนๆจ้า น้องเม่นนะคะ ไปอันที่สองและ ที่สามมา
เขียนโมก็เป็นแต่โมก็ชุ่ม แต่โมชุ่มเนี่ย
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะเพื่อนๆจ้า ชาเฉลียวนะจ๊ะ สจันเห็นเขาโฆษณาดีเนาะว่าควบคุมอาหารได้ดี ลดน้ำหนักได้เป็น20-30 โล อันนี้ก็ประมาณ300 กว่าบาทนะจ๊ะเพื่อนๆเพิ่นว่าซื้อ5กล่องแถมอี5ว่าซาน บัดนั้นละแม่แมนสามแถมมาได้4ห่อ4ห่อก็จะมี3เม็ดค่ะข้างในเนี่ยต้องใส่เป็นยาระบายค่ะตัวนี้ แล้วก็คอลลาเจนข้างในน่ะจะมีอยู่2-3ห่อจ้ะ แค่นี้แหละจ้ะสจันเข้าใจว่าเขาแถมมาในหากล่องเนาะมันละบ่แมน เอากล่องต่อไป อะไรบ้างคะ จะแกะฝั่งนี้แหละเนาะแกะง่าย สจันกะ บ่ค่อยได้สั่งของดอกจ้านานๆที่ก็สั่งเธอหนึ่งเนาะสจันบ่มักสั่งตัวจ้าพี่น้องจ้าอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้อันนี้เกิบนะจ้าเพื่อนๆสั่งเกิบโอ้ก็งามอยู่นะเพื่อนๆจ๋าใส่ได้ไหมคะ เดี๋ยวลองก่อนนะคะ โอ้แจ่มเลยจ้าเพื่อนๆจ้าพอดีนะคะสจันใส่รองเท้าผ้าใบน้องมาเนี่ยก็เลยใส่ งามอยู่นะเพื่อนๆใส่เล่นสบายจ้ะใส่นี่แหละใส่ทำงานใส่อะไรก็ได้ ได้อยู่นะคะเพื่อนๆจ้ะ เกิบ โอเค ชิ้นต่อไป มาจ้ะเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าเป็นอย่างคะนี่อันนี้สำคัญกับสาวจันแห่งได้เนี่ย อันนี้สาวจันสั่งอยู่ที่490 บาทนะคะเพื่อนๆจ๋า มาเบิ่งกัน สาวจันว่าสิสั่งไม้กันสั่นพี่น้อง บัดนี้สาวจันว่าโอ้บ่เอาดอกเอาอันขากล่องเอาสาวจันว่า กันสั่นเอาก็ไปใส่แอปกันสั่นเอาเนาะ ค่ะเพื่อนๆจ้ะ พอดีของสาวจันมันพังแล้วนะจ๊ะอันเก่า นี่นะคะ อุ้ยหนักมากเลย โอ้มันแบบดีพี่น้องมันดีเกินไปบ่ เนี่ยโอ้เป็นขากล่องแบบมาตรฐานเลยดูค่ะ นี่แหละค่ะของสาวจันก็เดี๋ยวจันจะสิประกอบที่หลังเนาะ อันนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกจ้ะที่สาวจันได้มา มีแค่นี้ กับขามันแค่นี้นะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ก็สำหรับใส่โทรศัพท์เสียบใส่นั่น เสียบใส่ตรงนี้นะคะใส่โทรศัพท์ ก็ได้แค่นี้ละค่ะเพื่อนๆโอเค จบค่ะขอบคุณค่ะสำหรับการติดตาม